สวัสดีครับพี่น้องนักตกปลาทริปนี้เรามาเขื่อนอุบลรัตน์ มาตามหา
หมูทอด
ปลาโดแหมคนอีสานเขาเรียกปลาโดนะครับมากันสี่คน
ไอมาสี่คน
ทีมงาน คนรักตกปลาเมืองพิชัย
ช่างแอร์คนเดิม
นี่ดู สภาพแคมป์เรานะครับ
ขยะ
มานอนแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ยังไม่ได้เปิดทริปกันเลยเพราะเมื่อวานลืมกล้อง วันนี้ก็จะกลับแล้ว ครึ่งวัน ผลงานจะเป็นอย่างไรฝากติดตามรับชมด้วยนะครับพี่น้อง ลุยโหน้าหนุ่มนะครับสดไข่ดิบ สายดาร์กของแท้ ดูดนะครับดูดเป็นนมเลยครับ
นี่ครับ ครับ
เรียบร้อยครับ
เหลือ อ๋อไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ครับเอาธรรมดาเหรอ
เมื่อวานลืมเอากล้องไปไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเลยครับ วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับเพิ่งออกเรือ เอ๊ะ <laughs> สบายเลยครับหัวเรือ เก้าอี้ส่วนตัวมาด้วย นี่ครับทางออก ไต่ก้างครับ
แรกก็โดนแล้ว
แรกก็โดนเลย แต่ว่าคนตกหน้าดินเขาก็ยังสู้ไม่ถอยน่ะ
อ้าวยังได้ปรับเสียงไว้นี่หว่า ไม่ได้ปรับเสียงนี่หว่าตัวเนี้ย
<laughs>
เมื่อวานทำเสียงเงียบไว้
เราจูนได้ครับ
อย่าเราจะพิเศษกับคนอื่น <laughs> เราจูนเสียงได้ ถ้ามันกันขึ้นหงายหลัง
ไปยืนบนหัวนั่นเต้ ยืนอีล็อกแรกนั่นแหละหรือจะไปยืนปลายอย่างตะหนุ่มก็ได้
ไม่เอาอะไม่เอาอะไม่เอา
<laughs>
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เออแล้วห้ามตีตรงนะ ตีข้างได้อย่างเดียว ซ้ายขวา
ไม่คุ้มไม่คุ้ม ช้าๆแล้วคิดดีแน่
ไม่ตีโดนเฉย
ที่นี่ก็ยังอยู่อาจารย์
ๆหืโอ้ ไม่มีทีท่าว่าจะเบาให้เราเลย สวดยั่วจริงๆลม สวดยวด ใช่ชะโดจิบปุ๊บ
มันเปลี่ยนที่เกาะนี่แหละ
รอบมันเข้าไป
เออลากไปเลย มันไม่ขาด
โอ้ลมมา
บางอันมัน มันดังเสียง <coughs> แหลมๆเล็กๆนะ
ใช่ครับมันแล้วแต่
นั่นแหละ
แล้วแต่แบบ
กัดดี
มาตัดได้ไหม
หืม
มาตัดไปเสียงกันได้
ไม่ได้แล้ว ได้แค่นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา
<laughs> มันอยู่ที่วัสดุเอามาทำไง
อ่ะตรงนี้ดังแล้วล่ะ
อืมนี่เป็น อันนี้
ปรับเสียงเองได้ไงเนี่ย
อันนี้เป็นผู้ชายสองคน คนละเจ้าแล้ว
เฮ้ยมึงผมว่าไปได้ไหม
เนี่ยเรามานอนอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยมันตกหน้าดินด้วยแล้วก็ มา ตีเหยื่อปลอมด้วย
สนุกกับคนไม่ละ
ปลาเล็กขึ้น
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
อืม เราก็ตีไปแล้วอ่ะ มันไม่กัดเว้ย
มันต้องเป็นกบอารมณ์จริงๆวะ น้องกัดเนี่ย